มามาพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวตอนบ่าย กินง่ายอยู่ข้างคอกไก่ครับ มีแนวเห็ด อยู่ไก่กับกา ร้านนี้บ่ต้องปรุงก็แซ่บ อืม ขอบคุณครับครับ โหระพา หอมหอม สามเม็ดเลย พริกจีหอมหอม อืม อืม อืมน้ำซุปก็เข้มข้นดีแต่ว่าร้านนี้ไหม อืม น้ำซุปก็นัวดี ถั่วงอกก็กรอบดี ลูกกูหิววะ อืม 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 พริกจีก็หอมแท้ร้านนี้ไหม เบิดละพริกจี อืม ผักกะละมังหนึ่งเบิดเลย เจอน้ำตก เบิดแล้ว ข้าวเดียว แสดงว่าแซ่บ อ่า อ่า แซ่บจนเลียถ้วยตัวนี้ เอ้า ตาย ว่าสิจงไว้มึงจังหน่อยไหมเบิดซ้ำ เฮ้ย รอบหน้ากินเด้อ คนอิ่มแล้วไก่ท่านได้กิน เดี๋ยวไปหาแก่ไก่ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ